เพื่อนรู้ไหมคะว่าตอนนี้ขยะล้นโลกมากเลยครับ
เชื่อว่าทุกคนรู้ว่าต้องแยกขยะ แต่เราหลายคนก็ไม่ทำกัน เพราะหลายคนคิดว่าแยกไปแล้วก็มีคนเก็บไปทิ้งรวมกันอยู่ดี หรือบางคนก็อาจจะคิดว่าปัญหาพวกนี้เป็นเรื่องที่ไกลตัว
เลิกคิดแบบนั้นเถอะครับ จริงๆแล้วพวกเราทุกคนเป็นส่วนช่วยสำคัญที่จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้
ทุกคนเชื่อไหมคะว่าขยะบนโลกเรานะคะ มีถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านตันต่อปี แต่ที่น่าตกใจก็คือเราสามารถที่จะหมุนเวียนขยะกลับไปใช้เป็นทรัพยากรใหม่ได้เพียงแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือล่ะคะ ทุกคนคิดไหมคะว่าเราไปทำอะไรกัน ไม่ว่าจะเป็นการฝังกลบหรือว่าการนำขยะไปเผานั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถที่จะสร้างก๊าซเรือนกระจกให้เป็นมลพิษกับโลกเราได้มากๆ นั่นคือสาเหตุของภาวะโลกร้อนที่ทุกคนบนโลกกำลังเผชิญอยู่ และทุกคนน่าจะทราบกันดีนะคะ ว่าช่วงนี้นะคะ เรามีภาวะวิกฤตโรคระบาดที่ผ่านมาทำให้การเป็นอยู่การกินการใช้ของพวกเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงนะคะทำให้เราเนี่ยยิ่งผลิตขยะเพิ่มมากขึ้นค่ะ ถ้าเรายิ่งใช้ยิ่งทิ้งแบบไม่มีการแยกขยะ ขยะที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลใหม่ได้ ก็จะถูกปนเปื้อนจากขยะเปียกหรือว่าขยะประเภทอื่นๆ ซึ่งทำให้เราเนี่ยสูญเสียทรัพยากรไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอยากจะรณรงค์ให้ทุกคนช่วยกันแยกขยะค่ะ ซึ่งวันนี้อายจะพาไปดูการแยกขยะแบบง่ายๆ ที่ครอบครัวยุคใหม่อย่างเราๆ สามารถช่วยโลกได้ค่ะ เริ่มด้วยข้อแรกใกล้ตัวอย่างกล่องหรือว่าถุงช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ แค่ลอกเทปกาวออกพับกล่องให้แบนหรือว่าจะตัดให้มันพอดีใส่ลงถังขยะด้วยก็ดีนะคะ มัดรวมกันเขาจะได้เก็บง่ายๆ หรือถ้าใครไม่อยากทิ้งเนี่ยกล่องเราก็เอามาใช้ใส่สิ่งของต่างๆ เก็บให้ได้ประโยชน์ต่อก็ดีค่ะ ถ้าเป็นขยะพวกถุง bubble หรือว่าถุงกันกระแทกนะคะเราก็แค่แยกดึงสติกเกอร์ออกหน้าซองนะคะ แกะออกให้หมดเลย แล้วก็รวมกับพวกขยะพลาสติกที่รีไซเคิลได้ ต่อมาก็เป็นกล่องอาหาร Delivery ค่ะ ถ้าเป็นกล่องพลาสติกแบบแข็งนะคะ ส่วนใหญ่เลยบ้านเราก็จะเก็บกล่องไว้ใช้ซ้ำค่ะ จะล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เก็บไว้แช่อาหารต่อหรือว่าใส่ของกระจุกกระจิกของลูกๆค่ะ หรือว่าถ้ามันมันมากๆแล้วเราอยากจะทิ้งแล้วนะคะ บรรจุภัณฑ์พลาสติก พวกถุงพลาสติกพวกนี้เนี่ยก็อย่าลืมล้างให้สะอาดนะคะ ตากให้แห้ง แล้วก็เก็บแยกไว้เลย หรือว่าจะเป็นพวกขยะเศษอาหาร ส่วนบ้านไหนเป็นสายแม่บ้านรักการทำอาหารเศษอาหารแบบนี้นะคะ เชื่อว่าทุกคนก็จะมีเยอะหน่อยแหละ ขยะเหล่านี้นะคะ ต้องแยกเป็นถุงขยะเปียกไม่ให้ปนเปื้อนกับขยะที่รีไซเคิลได้ค่ะ หรือว่าบ้านไหนนะคะ จะเก็บเอาไว้ทำปุ๋ยหมักก็ได้นะคะ หาวิธีทำได้ตามคลิป YouTube ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ ขยะพวกสบู่ยาสระผมหรือว่าของใช้ในบ้านที่เป็นขวดๆนะคะ ขยะพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเทออกมาล้างให้สะอาดแล้วเก็บไว้ใช้ซ้ำได้ หรือไม่เราก็แยกไว้รวมกับขยะพลาสติกเลยค่ะ แต่ขอบอกว่าล้างให้สะอาดสักนิดหนึ่งจะได้นำไปรีไซเคิลได้ง่ายขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ บางบ้านอาจจะมีขยะอันตรายค่ะ อย่างเช่นพวกถ่านไฟฉายถ่านใส่ของเล่นลูกที่ใช้หมดไปแล้วนะคะ กระป๋องสเปรย์เสริมสวยของแม่หรือว่าอื่นๆเนี่ย พวกนี้นะเราต้องแยกทิ้งใส่ถังขยะอันตรายให้ดีเลยค่ะ ห้ามนำไปรวมกับขยะประเภทอื่นเด็ดขาดจะได้จัดเก็บได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างง่ายๆที่ครอบครัวของเราทำได้นะคะ ยิ่งเราเป็นพ่อแม่อย่างทุกวันนี้นะคะ เราทำให้ลูกๆดูนะคะ เขาก็จะได้ซึมซับไปว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการที่จะทำแบบนี้เพื่อช่วยโลกเนี่ยมันไม่ยากอย่างที่คิดเลย ทีนี้เมื่อเราแยกขยะเป็นประเภทต่างๆ แล้วนะคะ ถ้าใครมีขยะนอกเหนือจากที่เราพูดไปแล้วนะคะ เราก็ทำง่ายๆค่ะ ช่วยคนเก็บขยะ เพียงแค่ติดป้ายเล็กๆไว้ที่ถุงนะคะ จะได้นำไปจัดการต่อได้อย่างง่ายดายค่ะ แยกแล้วไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าขยะที่เราแยกไว้เนี่ยจะถูกนำกลับไปรวมกันให้เสียเปล่า เพราะจะมีหน่วยงานหลาย ๆ ส่วนค่ะ มาช่วยเก็บช่วยแยกขยะไปหมุนเวียนกลับมาใช้เป็นทรัพยากรในการผลิตสินค้าต่างๆ ได้ใหม่ ยิ่งอยู่ตามหมู่บ้านจัดสรรคอนโดก็ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่มีถังขยะแยกส่วนกลางเอาไว้ให้อยู่แล้ว เราแค่แยกเอาไปทิ้งให้ถูกถังเท่านั้นเอง หลาย ๆ หน่วยงานก็จะเข้ามารับขยะพวกนี้แหละค่ะไปทำประโยชน์ เช่น เอส ซี จี Packaging ที่เขารับขยะประเภทกระดาษนะคะนำไปผลิตเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเป็นของเล่น แล้วก็ส่งกลับไปให้หมู่บ้านหรือว่าคอนโดได้ใช้ประโยชน์ ยิ่งถ้าใครสะดวกนะคะ เขาก็มีจุด drop point ใกล้ๆบ้านสามารถ search หาได้เนี่ย ก็เอาไปฝากได้ไม่ว่ากันค่ะ ครอบครัวของเรานะคะก็ขอเป็นอีกเสียงหนึ่งนะคะ ที่อยากจะช่วยรณรงค์ให้อีกหลาย ๆ ครอบครัวนะคะ เห็นความสำคัญแล้วก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือจากเริ่มจากจุดเล็ก ๆ ค่ะ
อย่างการแยกขยะในบ้านของเรานะครับ
ลักกี้ก็ทิ้งขยะตลอดวัน
แล้วล็อกกี้แยกขยะไหมครับ
ลักกี้แยกแยกแยกไปทิ้งถังขยะข้างนอก
แค่นี้นะคะก็จะช่วยให้สังคมสิ่งแวดล้อมและก็โลกของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
จะ
เราปรับ
ปรับโลกเปลี่ยน
โลกเปลี่ยน
เย
เย้
้ อะไรนะ